ฝึกรักกันดูก่อน before we fall in love.
กระบวนการจีบสาวอย่างไร ให้เธอเผลอใจมารักเรา
อืม
แล้ว ทำยังไงครับ
เริ่มต้นด้วยความใส่ใจ
โทรไปหาเขาเลย
ใช่ แล้วก็ถามไถ่ดูว่าเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างหรือว่าแสดงความเป็นห่วงอะไรเงี้ย
โทรไปทำไม เดี๋ยวตอนเย็นก็เจอกันแหละ งั้น เดี๋ยว ฉันออกไปโทรกันนะ
ฮัลโหลว่าไงภูผา
สบายดีไหม
เออคือตอนนี้ฉันยุ่งอยู่อ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
เป็นไงบ้าง
ไม่ work อะ
โอ้
บอกว่ายุ่งอยู่แล้วก็วางสายไปเลย
โหอย่าไปยอมดิวะผู้หญิงก็แบบนี้แหละแรกๆเราต้องตื้อๆหน่อย
เอางี้ส่งข้อความไปเลย
ส่งเลย
ส่งเลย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 
แบบนี้มันดูธรรมดาไปมันดูแบบไม่มีอะไรพิเศษเลย ไม่
แบบนี้มันก็ตรงเกินไปอ่ะ ดูไม่มีชั้นเชิงเลย
อืม
เดี๋ยวฉันคิดเอง
อ๋อ
ดีค่ะ
เริ่มต้นด้วยความใส่ใจ
อืม